สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันแรกครับที่ตัดสินใจทำช่องเพื่อระบายออกความคิดของตัวเอง คือคิดมานานอยู่หลายปีแล้วแหละ ว่าเราจะทำ แต่ไม่รู้รออะไรเหมือนกัน เรารออะไรเหมือนกันครับ ไม่ยอมลงมือทำสักที ติดโน่นติดนี่ จนช่องคนอื่นที่เราเคยเห็น เคยเปิดเจอ ตั้งแต่เขาเริ่มต้นจนเขาสำเร็จ หลายช่องแล้วครับ เขาแบบได้ดิบได้ดี วันนี้เลยตัดสินใจเริ่มลงมือ ตั้งใจว่าจะทำอย่างจริงๆจังๆสักที ก่อนที่จะไปพูดถึงว่าช่องชื่ออะไรเกี่ยวกับอะไร มันมีคำหรือข้อความหนึ่งที่เผอิญผมไปอ่านเจอครับ มันกระชาก กระชากวิญญาณ กระชากใจให้เราลงมือทำ คือมันเป็นเหมือนคำที่กระแทกเรามาก มันเป็นข้อความสั้นๆที่เขียนว่า ถ้าเราอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย ก็เท่ากับว่าเราล้มเหลวไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเริ่มลงมือทำ เท่ากับว่าโอกาสที่เราจะสำเร็จมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคิดว่าเราจะเลือกแบบไหน คือผมอ่านเจอแล้วแบบมันทำให้เรากลับมาคิดกับตัวเองว่า เราอยู่เฉยๆ อย่างนี้ไม่ได้ละ เราต้องทำอะไรสักอย่างละกับความคิดความฝันของเรา ให้มันเกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมสักอย่าง อืม ไม่ต้องคิดว่ามันจะสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องคิดว่ามันจะมีรายได้ ไม่ต้องคิดว่าแบบเราจะพูดอะไรครับ คือพูดออกมาเลย ให้มันออกจากใจ สิ่งที่ออกจากใจนั่นแหละ คือมันง่ายและสวยงามที่สุดแล้ว ก็เลยหยิบเครื่องมือข้าวของที่ใกล้ตัวออกมาลงมือทำเลย แล้วก็ลุยแล้วเจอกันในทุกๆวันครับ อย่ารอให้เวลามันพรากทุกๆอย่างไปจากเรา เพราะว่าเวลามันไม่เคยยินดียินร้ายกับเรา มันพร้อมจะไปไวเสมอ ขอบคุณครับ